สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบของสมาชิกรูปแบบโดยทั่วๆไปนะครับปกติแล้วเนี่ยก็จะมีสมัครสมาชิกมาเพื่อซื้อใช้นะครับแล้วก็แนะนำเพื่อนเนาะก็ได้ค่าแนะนำแล้วก็ซื้อใช้ได้ราคาทุนนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือมีบัตรนายหน้านะครับสามารถขายแนะนำได้นะครับแนะนำได้อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีอยู่2อันใหญ่ๆเลยนะครับที่ผมเคยทำมานะเป็นสมาชิกอย่างเดียวนะครับซื้อใช้เองเนาะแล้วก็แนะนำนะครับเพื่อขยายทีมนะครับประมาณนั้นเนาะ ทั้ง2อันนะครับสามารถสมัครได้ฟรีนะครับได้รับสิทธิ์ในการซื้อพรบนะครับแล้วก็ประกันรถยนต์ของตัวเองในราคาสมาชิกเนาะตามแบบก่อนหน้าที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วก็ คนที่มีบัตรเนี่ยขายประกันเองได้นะครับแล้วก็รับค่าการตลาดสูงนะครับหรือว่าค่าคอมเนาะมีบริษัทประกันให้เลือกมากกว่า 20 บริษัทนะครับ แล้วก็เราสามารถเช็คเบี้ยได้ง่ายเลยนะครับแล้วก็แจ้งงานผ่านระบบนะก็คือทำผ่านมือถือได้ทำผ่านแอปได้นะครับหรือว่าทำผ่านเว็บได้เลยเนาะ แล้วก็เลือกจ่ายได้หลากหลายรูปแบบนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีบัตรนายหน้าอยู่แล้วนะแล้วก็ต้องการจะหาบริษัทนะครับที่เราสามารถทำการผ่อนเงินสดนะครับผ่อนเงินสดนะไม่มีบัตรเครดิตซื้อประกันภัยรถยนต์ได้นะครับโดยที่ กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง <laughs> พิเศษสุดก็คือสามารถผ่อนเงินสดได้สูงสุด12 เดือนนะครับแบบนี้แล้วโอ้โหพูดผิดพูดถูกเลยนะสามารถผ่อนเงินสดได้สูงสุด 12 เดือนนะครับตรงนี้เนี่ยได้รับค่าคอมปกตินะแล้วก็ไม่มีหักค่าคอมของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ใครจะทำนะครับหรือว่าจะหาในส่วนของตัวผ่อนเงินสดให้กับลูกค้านะตัวนี้ขายดีมากนะครับก็สามารถทำได้เลยเนาะแล้วก็นอกจากนี้ก็คือแนะนำเพื่อนนะครับได้รับค่าแนะนำตลอดที่ได้รับค่าแนะนำตลอดนะสามารถขยายทีมงานได้แล้วก็รับค่าสายงานนะครับ ต่อไปนะครับก็ในกรณีที่เราเป็นระดับหนึ่งนะหรือว่าคนที่ไม่มีบัตรนะครับแล้วก็ต้องการซื้อใช้เองนะครับก็คือตรงนี้เลยนะสมัครสมาชิกฟรีนะครับซื้อประกันใช้เองได้ส่วนลดตลอดชีพนะครับหรือซื้อให้คนในนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะครับสมมุติว่าเรามีแฟนอยู่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนาะก็ยังเป็นคนละนามสกุลใช่ไหมครับบ้านเราก็มี10คนแล้วนะครับญาติเนาะบ้านแฟนก็มีอีกประมาณ50คนได้นะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับทั้ง2คนนี้นะครับสมัครคู่นะเป็นแฟนกันเนาะก็คิดดูครับว่าขายไปได้เท่าไหร่แล้วนะแค่นามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะครับนี่ แนะนำเพื่อนหรือญาตินะครับหรือว่าบุคคลอื่นนะครับในกรณีแนะนำนะใครก็ได้นะครับให้มาสมัครสมาชิกฟรีนะเขาได้ส่วนลดเราได้ค่าแนะนำนะครับแบบนี้นะ ไม่บังคับยอดขายนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ชวนเข้ามานะครับเป็นทีมงานเดียวกันนะเขามาสมัครกับเรานะครับก็จะได้ยอดขายสะสมทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมใส่เข้าไปในเว็บให้ดูนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บ แฟร์ดี Network ตรงนี้นะครับหรือว่าถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับโอเคในส่วนนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยถามมาได้เลยนะแล้วก็วิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ